สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 22 ธันวาคม 63 นะคะ ใส่แมสพูดมาให้ค่อยหายใจจะพูดไม่ค่อยชัดหายใจก็ไม่ค่อยออกเนาะแต่ก็ต้องทนเพื่อโควิด ตอนนี้อยู่ระหว่างทางกลับกรุงเทพนะคะอยู่เข้าเขต น่าจะอยู่เข้าเขตกำแพงเพชรแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้คนวันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับภาระหนี้สินถ้าคุณมีหนี้มีสินให้ซื้อยอดหนี้แต่ถ้าคุณไม่มีหนี้ไม่มีสินนะคะให้ซื้อยอดเงินเก็บย้ำถ้าคุณมีหนี้มีสินซื้อยอดหนี้ถ้าไม่มีให้ซื้อยอดเงินเก็บนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์แก้วขอแนะนำว่าให้ซื้อเลข คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านที่คุณอาศัยอยู่เมื่อคืนคุณนอนบ้านหลังไหนคุณซื้อเลขอายุของคนที่อายุน้อยที่สุดหรือวันเดือนปีเกิดของคนที่อายุน้อยที่สุดก็ได้นะคะจะได้มีโชคมีลาภนะคะลองดูส่วนคนที่เกิดวันอังคารและวันพุธใน2วันอังคารและพุธนะคะ2วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบุพการี จากคุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ได้หรือจะนำอายุทั้งคุณพ่อและคุณแม่มาบวกรวมกันก็ได้ค่ะลองดูแต่ถ้าสูญเสียท่านทั้งสองคนแล้วก็ลองดูว่าเรามีญาติผู้ใหญ่คนไหนที่เรายังนับถือ และยังมีชีวิตอยู่ซื้อเลขเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านั้นได้นะคะ มาต่อกันที่ เหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึง มาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ ลูกน้องคนสนิทหรือคนที่อายุน้อยกว่าที่เราสนิทที่สุด จากผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ได้โชคได้ลาภจากคนอายุน้อยกว่าแน่นอนค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกน้องในที่ทำงานที่เราสนิทด้วยแล้วนะ ลองดูค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วเนาะให้ซื้อเลขยอดทำบุญนะคะการทำบุญทำทานจะมีโชคมีลาภซื้อเลขยอดทำบุญเลยนะคะรับรองเฮงรับรองปังรับปีใหม่ แน่ๆมันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามางวดวันนี้ ถ้าชอบเสี่ยงโชคนะให้เสี่ยงโชคได้เลยเลขทำบุญมาแน่ๆค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะแก้วแนะนำว่าในวันเสาร์วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายหรือเพื่อนผู้ชายหรือ คนที่มีนิสัยเป็นผู้ชายก็ได้นะคะลองดูโอเคไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ